หาอะไรครับ
กะเพราครับ ว่า ครับ กะเพรา
เก็บเองใช่ไหมตา
นะ
เก็บมาเอง จากสวนเองใช่ไหมเนี่ย
นี่ มะเขือพวงครับจากสวนผม
พวงเท่าไหร่ยี่สิบ
ครับ
นี่มะม่วงหรืออะไร
นี่มะดันครับ
ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเป็นเท่าไหร่ทั้งหมด
โอ้
<laughs> นี่ก็ยี่สิบ
ยี่สิบหมด
ยี่สิบสี่สิบ
อ่า
หกสิบ
อ่าเขือพวง
แปดสิบหนึ่งร้อย
อ่า
หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
อ่า
แหม คิดเป็น
<laughs>
ตาหกสองหน้าตาก็เหลือข้างเดียว
ตาอยู่แถวนี้เหรอครับ
นู่นน่ะ ผมอยู่วังบ้านตะพวงอ่ะที่ผมอ่ะ ใจสวนน่ะนี่ของในสวนผมน่ะ
อ๋อ เก็บจากสวนตาเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ตามีสวนด้วย
อ้าวไปดูดิ
มามา เราซื้อขนมของตา
อ่า
จากสวนเลย
ได้
ดูว่านี่คือมะดันเลย ใช่ไหมไม่กิน
มาดันครับ
มะดันสด ใส่ผงไม่ผงไหม ไม่ อะไรไม่เอา ทั้งหมดร้อยยี่สิบบาท
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวรวมญาติให้ แหวบ
รวมญาติให้
แหวบ
คุณหนุนคุณหนุนตากินหน่อย
แหวบ
อืม
เออโอ้
แหวบ
มา
ญาติ
นี่ หมดแล้วกลับสวนได้ใช่ไหมครับตาวันนี้
สวน
อ่ะ
เดี๋ยวไปรดน้ำอีก
ให้สองร้อยเลย
ครับสาธุลูกขอให้ร่ำไปรวยเย็นเป็นสุขลูก
อ่า ครับผม
อ่ะ
ขอบคุณมากครับนี่
แล้ว
ตาอ่ะเก็บ กลับบ้าน
อ่ะ โอโฮม
<laughs> โกหกตาโกหก นี่เมาครับเมาตาแกนะครับ
จ่ายก็บอกโอโฮม โอโฮมคือ
ร้อยยี่สิบให้ไปสองร้อย
ว่า
ให้ให้ตาแกไป ไปสวน ตาเดินมาเหรอ
ครับ
สุดยอด
โอ้หกสิบกว่า
มาขายทุกวันใช่ไหมครับตา
ครับ ถ้าวันถ้าวันศุกร์ผมไม่อยู่ปากทางน่ะตรงต้นกระแบกอ่ะ
ฝั่งนู้นเหรอครับ
จากฝั่งนี้
อ๋อนี่ข้างหน้านี่เหรอ
นะอยู่ข้างหน้าน่ะ วันศุกร์ผมไม่อยู่ตรงหัวโค้งเสานั่นน่ะวางขายอยู่
อ่า ย้ายไปทุกที่
จ้ะ ทีแรกผมขายอยู่หน้าเซเว่นแต่นี้มันวางของไม่ได้มันร้อน
อ๋อแดดมันส่อง
ใช่
ต้องอยู่ตามร่มเนาะ
และกะเพราดิพอแดดตกแล้วมัน
เหี่ยว
มันจะเหี่ยว จะรดน้ำบ่อยก็มันก็น็อก เลยไก่เนี่ยมันให้มันไม่ให้ดาแตก
อืม ครับครับครับ
เนี่ย เอาเก้าด้วย
เก็บอะไรบ้างอ่ะ
ปวด
โอ้
อ๋อแก
ขวดเก็บอะไรด้วย
ครับเอาทุกอย่างอ่ะ
เอาทุกอย่าง
โอ้โหอีกจ้ะ
ลุงสู้ชีวิตอืมไม่ต้องไปรอลูกหลานเนาะ พอมีกำลังก็หาเงินเอง
อืม
สุดยอด
ลูก ลูกสาวผมให้ไปอยู่ก็มันไม่เอาไม่ไป
ทำไมอะลุง
ขี้เกียจมีภาระให้มัน
อืม
มันหกสิบสองแล้ว
ตอนนี้กลับไปก็ต้องไปรับยาอีกนะ
เออ
โอเคครับโชคดีครับลุง
ครับโชคจ้าโชคดีที่ว่าโอเคลูก
พร้อมแล้วเนี่ยโอ้ แต่ก็ยังดีนะแกก็ไม่ไม่ได้มามาขอเงิน เนาะแกก็ยังมีของมาแลกอยู่
แนวแนวมาขาย
เออ ก็ถือว่าก็โอเคอยู่อุดหนุนช่วยแกไป
อืม
แกจะไปทำอะไรก็เรื่องของแกเนาะ
เออ
แล้วเราอุดหนุน แกไม่ได้มามาขอเงินหรอกเฮ้ยขอตั้งค์หน่อยนุ่มไม่
อืม
แกก็มีของให้เก็บ เก็บอยู่ข้างทางเก็บอยู่ใช่ละเก็บอยู่สวนแล้วเราอะ
<laughs> สวนเราดูบ่แม่นนะ
โอเคช่วยเหลือกันไปเนาะ อ่านี่ครับ นี่เมียเรา ให้ไปสองร้อยเนาะอืมเราไปแกะ
เอ้า เมื่อกี้ฉันให้ไปยี่สิบบาทนะ
ไปซื้อ
แล้วไปซื้อเล็กตะซอย ตอนแรกอ่ะซื้อให้ยายผู้หญิงอ่ะยี่สิบบาทมาที่นี่เขาไปในเซเว่นไปพ่อแล้วเอาเงินยี่สิบบาทไปซื้อเล็กตะซอย
อืม อืม
มาตัวเราก็เลยว่าสิหยิบขนมปังมันอยู่ไกลก็เลยซื้อเลให้แกอีกสองห่อในถุงอะนะ ในเซเว่นนะ
ไป ไปอุดหนุนใบกะเพราแล้วก็ มาดันบ่
อืม
แล้วก็บักแข้งบักเครื่องกันแล้วแล้วก็ใส่ถุงกงเก้าขาย
อืม
แล้วว่า
อันนี้ก็ก็ให้ด้วยใจเมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายถ่ายคลิปถ่ายอย่างนี้ก็ก็ให้ซื้อค่ะแล้วนาง
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าเรานั่งแค่อย่างไรคิดว่าแล้ว ผู้เฒ่าอ่ะนะเพิ่นนั่งอยู่กับพื้นนี่ก็เลยให้เงินไปยี่สิบบาทแล้วก็ซื้อขนมเละสองห่อเก้าสิบ
เคยไป เคยไปซื้อเรียกกระซอยกินอยู่
แม่เราไปซื้อเล็กละซอยล่ะฉันก็เลยว่าฉันให้เราไปหน่อยเพราะว่ายี่สิบบาทก็เลยหยิบขนมเละมาให้ก็ไม่รู้ว่าเราคือไม่รู้ว่ายังไงอ่ะแต่มันอยู่ใกล้มือที่สุดสองห่อเก้าสิบเลยซื้อมาให้ยายแล้วเฮ้ยสงสัยอีนี่มึงให้กูเลยหลายแท้
อืม โอเค อ่ะไป
ไปค่ะ
เดินทางกลับบ้านเรานี่